พี่แก่อันนี้แรงฟิกคอมเนี่ย พี่ซื้อแพงกว่าเพื่อนด้วย 3.1 อันอื่นมันแค่ 2.1
เดี๋ยวจะพาไปดูหม้อหุงข้าวหน้าห้องน้ำ พอดีพอดี
คุณไปต่อเรื่องเขี่ย หกลาบตัวมัน
ตอนเย็นคนก็กินข้าวกัน เราก็ตั้งครัวแล้วก็หิวข้าว
ตั้งครัวแล้วก็หิวข้าวนะตั้งครัวแล้วก็จะกินข้าว เลยหาเจอแล้วอัน
เดี๋ยวพาไปดูหม้อหุงข้าว โน่ วิว อันนี้รถบ้านใครมีรถบ้านก็สบายมีห้องน้ำในตัว เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำด้วย ฝรั่งเขาก็อยู่งี้ ส่วนนักท่องเที่ยวที่มาจากที่อื่นเขาก็ชอบอยู่โรงแรมกัน มาดูไทยแลนด์กินข้าว ปลั๊กไฟจะมีอยู่ที่หน้าห้องน้ำอย่างเดียว ฮะ พอดีเลยล่ะ ดูสิ หุงข้าว อันนี้ห้องน้ำชาย อันนี้ห้องน้ำหญิง ดูห้องน้ำ ห้องน้ำส้วม อันนี้ห้องน้ำอาบรวม ไม่ต้องหยอดเหรียญ เดี๋ยวรอข้าวสุกค่อยมาเอา ตรงนู้นเรากางเต็นท์สีเหลืองๆเขียวๆ นอนโรงแรมมา4 คืนแล้ว วันนี้นอนเต็นท์บ้าง ตรงนั้นก็มีน้ำให้ฟรี น้ำดื่มได้ล้างได้ Reception จะเริ่มทำอาหาร